50การล่วงการผ่านวัยแล้ว ก็จะเป็นอตัมมยตาทางกายแต่ทางวัตถุ เมื่อเรามีอายุมากอายุมากเข้าจะมีอตัมมยตาทางฝ่ายกาย แล้วก็ 51เมื่อล่วงการผ่านวัยทางวิญญาณ ก็จะเป็นอตัมมยตาฝ่ายวิญญาณ อายุมากล่วงการผ่านวัย อย่างฝ่ายร่างกายฝ่ายวัตถุฝ่ายเนื้อหนังเนี่ย นั่นก็เป็นอตัมมยตาทางฝ่ายร่างกายทางฝ่ายเนื้อหนังนี่คือมันดีขึ้นทางฝ่ายร่างกาย แต่ถ้าความรู้ในทางจิตในทางธรรมมันสูงขึ้นสูงขึ้น เรียกว่าล่วงการผ่านวัยทางวิญญาณ อตัมมยตาฝ่ายวิญญาณมันก็จะเกิดขึ้นมันจะแก้ปัญหาฝ่ายวิญญาณหมด เพราะฉะนั้นขอให้เราล่วงการผ่านวัยล่วงการผ่านวัยทั้งทางฝ่ายกายและทั้งทางฝ่ายวิญญาณหรือฝ่ายจิตใจ อย่าให้ล่วงแต่ฝ่ายร่างกายเดี๋ยวมันจะแก่เปล่าๆแก่มะพร้าวแก่เปล่าๆให้ล่วงการผ่านวัยคือดีขึ้นสูงขึ้นทั้งทางฝ่ายร่างกายและทั้งทางฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณ